ฮัลโหล สวัสดีกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ATHI STUDIO นะครับ วันนี้นะครับ เราจะมารีวิวชุด maid สาวโมเอะกันนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็มากับเพื่อนด้วยนะครับ คุณเฮงลี่นะครับเฮ้โอเคครับถ้างั้นถ้าพร้อมแล้วเราไปดูในเกมกันเลย เริ่มในเกมนี้นะครับ แล้วก็โดดร่มลงมานะครับ และนี่เป็นสกายบอร์ดอันใหม่นะครับ เป็นสกายบอร์ดกระทะนะครับ วันนี้เราก็จะลงกันที่ คาตูและกันนะครับ อ่า แล้วก็ดีดมาหอดูดาครับ ดีดมาเจอจังหวะที่เขาบวกกันอยู่ครับ โอ้โห วิ่งหนีแทบไม่ทัน ว้าวเจอเปอร์สามด้วย แล้วจังหวะนี้ครับกำลังจะอัพวงครับ แต่ก็มีคนแอบยิงหัวครับ อือหือ เขาน่าจะดีดมาจากสุสานนะครับ และตอนที่เฮงเฮงกำลังจะมาชุบครับ เจอคนเฉยเลยครับ เอ๋ เทพนี่นา อ่า เราใช้สกายเลอร์เจาะ น่าน่าจะกดผิดแหละ สวัสดีครับชุดที่สองมาแล้ว นี่ให้เดี๋ยวให้ดูสกายบอร์ดอีกรอบหนึ่งนะครับ จากวันนี้ครับโดดลงมาครับบนหลังคาคลังแสงมีคนยิงอยู่นะครับโอ้โหทอมสันยิงระยะไกลไม่น่าจะดีนะครับ ต้องโดดแล้วครับ มองซ้ายมองขวานะครับ เหมือนเขาจะตั้งไอวอลเพื่อที่จะดันมานะครับ แล้วจริงๆเขาไม่ต้อง ตั้งอะไรขนาดนั้นก็ได้นะ <laughs> เอาจังหวะนี้อ้อมมาครับ อือเขายิงไม่โดนทั้งนัดนะครับ อือ ว้าว รอดได้ไงก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยววิ่งไปหาเฮงๆจะไปเปิดคลังแสงตรงนั้นนะครับ ดูเหมือนว่าของจะดีกว่านะ เข้ามาในคลังแสงนะครับ เจอ เอ็ม พี ไฟว์ อัพ สาม นะครับ จังหวะนี้ก็ต้องเปลี่ยนแหละครับ ดีกว่าทอมสัน แล้วก็จะวิ่งกลับไปที่คลังแสงอันเดิมนะครับ เพราะว่ามีคนเปิดไปเมื่อกี้ตอนแรกยังไม่เปิดนะครับ แล้วก็เจอคนครับ อือต้องบวกครับ จังหวะนี้ต้องบวก อืมมีการยิงระเบิดไปด้วยนะอืมโดนเต็มๆครับจังหวะนี้พันยาก่อน วันนี้เขาเข้าชาร์จครับเข้าชาร์จ วิ่งเข้าชาร์จไปเฮงเฮงไม่รอดแล้วนะครับอืมเฮงตายก่อนแป๊บเดียวโอเคครับเดี๋ยวกลับไปชุบก็ได้นะครับเออเออโดนยิงตั้งไอวอตั้งไอวอผิดชีวิตเปลี่ยนครับ แล้วก็รีแรงอีกแล้วนะคะ จี เอ็ม ดีครับนี่แล้วก็เดี๋ยวมารีวิวอันนี้ด้วยนะครับเป็นไม้เบสบอลที่เป็นตะหลิวแล้วก็มีไข่ดาวนะครับพอดีในแบบอาหารไม่เจอนะครับก็เอามารีวิวตรงนี้แทนแล้วกันนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอลากันไปก่อนนะครับบ๊ายบาย